สวัสดีครับ ประจำวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 ยังคงต้องติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เหลือเวลาเตรียมตัวในวันนี้เพียงแค่อีก1วันเท่านั้น หลังจากนั้นในช่วง 12 ถึง 14 มีนาคม พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออก จากแนวปะทะของอากาศมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมา ซึ่งระลอกนี้จะมีกำลังระดับปานกลาง ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงเป็นพายุฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่อง ประกาศแจ้งเตือนเรื่องของพายุฤดูร้อนที่จะมีผลกระทบกับประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งจากการประกาศแจ้งเตือนภัย จังหวัดดังต่อไปนี้จะเป็นจังหวัดพื้นที่เสี่ยงฝนตกและก็ฝนตกหนักถึงหนักมากกันบ้าง จะเป็นจังหวัดอะไรนั้น และทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ จากการที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุด เรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน โดยมีผลกระทบตั้งแต่ช่วง 12 ถึง 14 มีนาคม 2566 เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางแผ่มาจากประเทศจีน ลงมาปกคลุมยังประเทศไทยตอนบน เหนือ อีสาน กลาง และตะวันออก รวมถึงทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนลงมาปกคลุมทางบริเวณภาคเหนือ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศค่อนข้างร้อน เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุม ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยพายุฤดูร้อนจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และสามารถมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยในบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตราย โดยควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม 2566 จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในแต่ละวัน มีดังต่อไปนี้ โดยในช่วงวันที่ 12 มีนาคม บริเวณภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู และอุดรธานี วันที่ 13 มีนาคม 2566 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด วันที่ 14 มีนาคม 2566 ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด จากการประกาศแจ้งเตือนฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยา อัปเดตลักษณะสภาพอากาศตามแบบจำลอง เริ่มต้นกันที่ช่วงวันเสาร์ 11 มีนาคม ในช่วงเวลา 10 นาฬิกา ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นไอโซบาร์ที่ 1016 นะครับ เพิ่งจะแผ่ลงมาถึงหลวงพระบางเท่านั้นเองของประเทศลาว เส้นไอโซบาร์มันคืออะไรหรือบางท่านยังไม่ทราบนะครับ เส้นไอโซบาร์นี้ก็หมายถึงว่าเป็นเกี่ยวกับมวลอากาศเย็นนะครับ ที่แผ่มาจากประเทศจีนว่าถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับ โดยถ้าหากเราดูอย่างนี้นะครับ เราก็จะทราบทันทีว่ามวลอากาศเย็นนะครับ จะแผ่ลงมาช่วงเช้ามืด จนถึงช่วงประมาณสายๆที่เราดูกันอยู่ตามแบบจำลอง 10 นาฬิกาก็ถึงแถวหลวงพระบางของประเทศลาวเท่านั้นนะครับ พอหลังจากช่วง 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ไปหาช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายๆนะครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นว่าแน่นอนก็ต้องอ่อนกำลังลง เพราะอะไรครับ เพราะว่านะครับจะมีแดดออก แดดก็คือความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนสะสมในช่วงตอนกลางวันนะครับ ก็จะทำให้ในประเทศไทยเนี่ยจะมีอากาศร้อนค่อนข้างไปทางอบอ้าวนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมที่อาศัยอยู่ทางบริเวณประเทศไทยทางตอนบนหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก หรือแม้กระทั่งภาคใต้ทางตอนบนนะครับ จะไม่ถึงกับอากาศร้อนจัดในช่วงวันเสาร์นี้ เพราะอะไรเพราะว่า พื้นที่โดยส่วนใหญ่เน้นย้ำนะครับ พื้นที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดฟ้าครึ้มขึ้นนะครับ โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดฟ้าครึ้มในพื้นที่ส่วนใหญ่หรือว่าในบางช่วงเวลานะครับ ก็มีแสงแดดออกนะครับ สาเหตุมาจากอะไร มาดูในเรื่องของลมนะครับ ระดับสูงจากน้ำทะเลขึ้นไปนะครับ 5 กิโลครึ่งหรือว่า 5,500 เมตร เจ้าตัวนี้ครับคือสาเหตุครับคือคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกนะครับคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ยจะเคลื่อนมาจากเทือกเขาหิมาลัยหรือว่าทิเบตนะครับ แต่ว่าลักษณะสภาพอากาศในช่วงวันเสาร์นะครับในช่วงวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมนี้นะครับ ไปหาช่วงวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมนี้นะครับ ก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาปกคลุมทางภาคเหนือของประเทศไทยบ้านเรานะครับ นี่คือเป็นลักษณะของจะดึงนะครับลมเย็นมาส่วนหนึ่งนะครับ เป็นลมระดับยอดเมฆนะครับ แล้วก็จะดึงความชื้นจากอ่าวเบงกอลเนี่ยเข้ามาพัดผ่านเมียนมานะครับ แล้วก็เข้ามาพัดผ่านในประเทศไทยบ้านเรานะครับ ก็จะส่งผลต่อไปครับทำให้มวลเย็นนะครับ หรือว่าความกดอากาศสูงเนี่ยจะเริ่มแผ่ลงมาตั้งแต่ช่วงค่ำๆของวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ โดยท่านผู้ชมส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ทางบริเวณภาคเหนือและทางภาคอีสานจะสัมผัสอากาศถึงความหนาวเย็นได้อย่างชัดเจนเลยคือตั้งแต่ช่วงเช้ามืดถึงช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ นี่คือลักษณะสภาพอากาศที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ทีนี้เราเลื่อนเวลากลับมาดูในช่วงของวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมกันก่อนนะครับ กลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายๆไปหาช่วงค่ำถึงช่วงดึกของวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมนะครับ เส้นไอโซบาร์เนี่ยจะเรียงกันเป็นเริ่มเป็นตับแล้วนะครับ จะดันลงมาแบบติดๆกันนะครับ อันนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่ามวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงนะครับ จะแผ่ลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดการปะทะของมวลอากาศครับ หรือก็คือเรียกอย่างว่าพายุฤดูร้อนครับ ลักษณะของมันนะครับก็คือพายุฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงนะครับ และเนื่องจากว่ามีมวลเย็นนะครับ ดันลงมาและมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ระดับปานกลางเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ และพอเราเลื่อนเวลาดูต่อไปในช่วงวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2566 นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตตรงปื้นสีฟ้าเลยนะ อันนี้คือลักษณะของกลุ่มฝนที่เข้ามาปกคลุมในประเทศไทยบ้านเรานะครับ ก็จะกระจายตัวอยู่ทางภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ครับ ทางภาคกลาง ภาคตะวันออกและทางภาคใต้ตอนบนสำหรับทางภาคอีสานหรือว่าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะมีลุ้นปริมาณของฝนตามที่แบบจำลองได้บอกเราเนี่ยนะครับก็คือทางตอนบนนะครับแถว จังหวัดเลยหนองคายหรือว่าอุดรรวมถึงบึงกาฬนะครับในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับส่วนพื้นที่ที่เหลือก็ไม่เห็นแต่นะครับภาคอีสานเน้นย้ำให้ระวังในเรื่องของลมกระโชกค่อนข้างแรงนะครับเรียกได้ว่าในรอบนี้หลังคากระพือหลายหลังแน่บ้านไหนใครรู้ตัวว่าหลังคาไม่แข็งแรงนะครับซ่อมแซมด่วนเลยลักษณะสภาพอากาศรายภาคในช่วงวันนี้มีดังต่อไปนี้ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าโดยจะมีอากาศร้อนกับเกิดฟ้าหลัวได้ในช่วงตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียสและสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับสามารถเกิดหมอกในช่วงเช้าโดยจะมีอากาศร้อนกับเกิดฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสและสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีอากาศร้อนกับเกิดฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีหมอกบางในช่วงตอนเช้าและก็จะมีอากาศร้อนกับเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันโดยสามารถมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งส่วนมากเน้นไปทางตามแนวชายฝั่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียสและสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีหมอกในช่วงเช้าโดยจะมีอากาศร้อนกับเกิดฟ้าหลัวในตอนกลางวันสามารถมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสและสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนจะจากกันในคลิปนี้ขอคนละ1กำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศกับช่องรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ